เมนูพระเอกในร้านข้าวแกงเลยนะครับ เมนูนี้ผัดหน่อไม้หมูสับครับคลุกกับข้าวสวยร้อนๆราดน้ำปลาพริกหรือไข่เจียวสักฟอง โอ้ย เริ่มตำเครื่องแกงกันก่อนครับพริกแห้ง กระเทียมไทยนะครับ แล้วก็ ตะไคร้อีกประมาณ1ต้นข่าอ่อนอีกประมาณ5แว่นครับ เกลืออีกปลายช้อนครับ ทุกอย่างโขลกกันให้แหลก แต่เชฟจะไม่ให้ละเอียดมากนะครับ เชฟจะให้พอหยาบๆ เวลากินเข้าไปมันจะได้มี texture ของเครื่องสมุนไพรของเราด้วยนะครับ แล้วก็ตักพักไว้ก่อนเลยครับ คราวนี้ก็ไปต้มน้ำก่อนครับ แล้วก็นำหน่อไม้ลงไป เราต้องต้มก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยหน่อไม้เนี่ย คนที่ชอบระวังเลยนะครับ ต้มให้สุกให้เรียบร้อยให้สะอาดสะอ้าน เพื่อความปลอดภัยของเราจริงๆครับ ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนเลยครับ แล้วก็เริ่มตั้งกระทะเลยครับ คราวนี้ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็เครื่องที่เราโขลกไว้เนี่ยลงไปผัดให้หอมเลยครับ ในส่วนสัดส่วนเนี่ย ถ้าเกิดใครไม่ชอบ พริกเผ็ดๆมากๆนะครับ ก็ลดหลั่นกันได้ตามชอบเลยนะครับ
อาหารไทยสูตรโบราณหายาก ตั้งแต่ต้มยำไปจนถึงขนมหวาน
ผัดจนหอมแล้วครับ คราวนี้ก็ใส่หมูสับลงไปอีก200 กรัมครับ แล้วก็เริ่มผัดหมูให้สุกเลยครับ หยอกพริกไทยป่นลงไปอีกเล็กน้อยนะครับ
ก็พอใจ รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยทุกจาน
หมูสับเริ่มสุกสัก 70% แล้ว เชฟจะใส่น้ำล้างครกลงไปอีกเล็กน้อยครับ วันนี้เราให้ขลุกขลิกขลุกขลิกหน่อย
จอมหอมครัว ทำให้ทุกคนหลง
ปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะครับ
ลองสักครั้ง
ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะครับ
ข้าวหมดหมดทุกครั้ง
น้ำตาล2ช้อนชาครับ ไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ปรับแต่งกันได้ตามใจชอบเลย น้ำปลาอีกครึ่งช้อนโต๊ะก็พอครับ หยอดข้างๆนะครับ จะได้มีกลิ่นไหม้ของน้ำปลาหอมขึ้นมาเลยแหละ แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ต้มของเราเลยครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเพราะหน่อไม้เขาสุกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็โรยใบมะกรูดฉีกลงไปครับ เพิ่มกลิ่นหอม ผัดให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อย แล้วก็ใส่ใบโหระพาเข้าไป เพิ่มกลิ่นหอมหลักเลยครับตัวนี้ ผัดให้ใบโหระพาโดนความร้อนให้หมดนะครับ ขึ้นไปเขาก็จะได้ไม่ดำครับ โอ้โห ณ ตอนนี้น่ากินมากๆเลยครับ ข้าวสวยร้อนๆต้องเข้ามาแล้ว